สวัสดีครับ ผมพิรัตน์ภาษาอินดี้นะครับ วันนี้นะครับ คุณแม่จะมาทำกุ้งกระเทียมพริกไทยให้กินนะครับ นี
แบบแบบเอาสูตรใหม่สูตรต้มเอากุ้งไปลวก
่ สูตร ลวกกุ้งก่อน นำไปผัดกระเทียมนะครับ
อืม ใช่ใช่
อันนี้กุ้งครึ่งโลนะครับผม
อ่าเดี๋ยวลวกน้ำเดือดแล้วก็ลวกก็ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วกุ้งเพราะมันสุกง่ายเดี๋ยวเราไปผัดอีกอะ
อืม อืม
ใช่ไหม
รอบนี้คุณแม่เขาจะทำการ ลวกกุ้งก่อนนะครับ ทุกทีเราจะไปผัดเลย แล้วปรากฏว่ากุ้งมันหดแล้วมันก็ไม่น่ากิน
มันแดงออกมาเขือกเลย
อืม
อย่างนี้ดีกว่าเราจะได้ใช้ไอ้ไอ้ น้ำมันคลุกข้าวได้กินไง
อืมโอเคครับผม
เดี๋ยวเดือดแล้วเดี๋ยว น้ำจะเดือดแล้ว ทำไม่ยากหรอกแบบเนี้ยมันง่าย
นะครับ เดี๋ยวพอน้ำเดือดเราก็เอากุ้งไปลวกแล้วก็ขึ้นเลยนะครับ ลวกผ่านน้ำเนอะ
มันแดงก็ใช้ได้แล้ว
อืมแล้วก็รีบขึ้นนะครับ
หนึ่งสองสามเอาละ ยังเดือดยังไม่เดือดดี ยังเดือดยังไม่เดือดดี ใจร้อนอ่ะ เดือดแล้ว
อ่าใส่ไปเลย อ่า เดี๋ยวก็ลวกขึ้นเลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันตัวแดงก่อน ให้ตัวแดงขึ้นซะหน่อย
อืมอ่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น เอาอย่างนี้เอา
โอเคขึ้นได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อย ให้มันแตกออกมานะ เพราะกุ้งเราเย็นมากมาย
ครับ
ไม่ต้องน็อกหรอก
นะครับ แล้วก็มาใส่ นะครับน่ากินนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ แดงๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาทำการ ผัดกระเทียมกันอีกทีหนึ่งโอเค
ผัดกระเทียมกับไอ้ไอ้นี่แล้วนะคะเนี่ยก็เอาสามเกลือไปผัดกับกระเทียมที่เราเจียวแล้วก็มีบางส่วน ก็จะได้ ให้มันสุกแล้วก็จะเอากุ้งลง แล้วก็ตอนนี้ก็ปรุงรส
อันนี้จะเป็นเครื่องสามเกลอนะครับ
จะได้หอมๆไง เอาน้ำมันมาใส่หน่อยไหม เอาละนะ หอมย่างหอมย่าง
หอมแล้วครับ
เอาลงชืด
อื ม
นะกุ้งมันก็ยังเป็นไอ้นี่อยู่
กุ้งก็รอบนี้ไม่หดนะครับผมนี
เอ่ อเพราะว่าไม่งั้นมันก็หดหมดละ
ยังคงแดงสวยเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่หดครับ
เดี๋ยว เราเติมเครื่องละ ก็มีน้ำมันหอย สีขาวหน่อยนึง
แม่ทำการใส่ซีอิ๊วขาวไปนะครับอ่า
อ่าพอละ เออน้ำตาล
อันนี้น้ำมันหอยนะครับ
มันหอยเยอะหน่อยก็ได้ เติมน้ำนิด ให้มันมีปุ๊บปิ๊บ เพราะเราต้องการจะไปคลุกข้าว
อืม
นะมันก็น่ากินนะเห็นไหม เดี๋ยวเราก็โรยผักชีสักหน่อย เดี๋ยวคลุกเคล้าให้มันเข้าที่เข้าตาม น้ำตาลอีกนิดนึงน้ำตาลทราย นะเดี๋ยว เรามีถ้วยของเรานะถ้วยของรู้สึก สวยดี
เหยาะน้ำตาลไปหน่อยนึงนะครับ
รสดีนิดนึง พอละจบ
เมนูวันหยุดนะครับ
อ่ามีน้ำนิดหน่อยแล้วนะคะ โดนสะดือแล้ว นะสวยไหม
นี่ครับน่าทานมากนะครับผม
อ่าจบแล้วเสร็จแล้วแค่นี้ค่ะ
เราก็โรยด้วยผักชีโรยหน้านะครับก็เป็นการจบนะครับ
เดี๋ยวใส่ชามใส่ชามก่อนแล้วใส่ผักชี
โอเคครับผม
อ่านี่เครื่องเคาเก็บซะ เสร็จแล้วนะคะเนี่ย เสร็จแล้ว แล้วก็โรยผักชีซะหน่อยสวยๆงามๆแค่นั้น นะ อ่ะก็ก่อนเถอะมันไม่มีแล้วผักชีมีสองต้นอ่ะ
<laughs>
ห้าบาท ทุกทีขายกองละสิบด้วย เห็นไหมแค่นี้ก็สวยแล้วค่ะ
นี่เสร็จแล้วนะครับผมนี่
น่ากิน
อะไรครับผม กุ้งกระเทียมพริกไทยนะครับสูตรคุณแม่นะครับผมนี่
น่ากิน มันซีดไปหน่อยก็โอเคอ่ะ
โอเคครับผม
อ่าเสร็จแล้วนะคะฝากฝากช่องด้วยค่ะพฤกษาอินดี้นะคะ
อืม
อ่า ตำรับนี้ใครใช้ก็ได้ทำได้นั่นแหละ คนทำไม่เป็นก็ยังทำได้เลย
<laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่คนทำกับข้าวเก่งกาจนะ
ผม
ดูดูเขามาทำเอาเขากินได้บ้างไม่ได้บ้างก็แล้วแต่
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
<laughs> ไปกินข้าวกันก่อนนะครับ
จ้า